เทียบผ้าจอ PROJECTOR ทั้งสองแบบนะครับระหว่างไอตัว ALR นะฮะเทียบกับผ้าจอสีขาวนะครับแบบมีแสงรบกวน ตัวนี้จะเป็นจอสีขาวนะครับเป็นเนื้อมุกด้านนะครับส่วนในตัวนี้นะครับจะเป็นเนื้อ ALR สีเทา ทดสอบด้วย PROJECTOR ViewSonic นะครับสเปค 4,800 ลูเมน แต่ว่าตอนนี้ผมเปิดเป็นโหมด Eco นะครับซึ่งโหมด Eco คือความสว่างมันจะลดลงประมาณสัก 30% ใช่ไหมฮะก็ความสว่างก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 3,300 ลูเมนประมาณนี้ ทดสอบแบบมีแสงรบกวนนะครับก็มีแสงดาวไลท์ทั้งหมด 5 ดวงนะครับแสงรบกวนก็ประมาณนี้นะฮะ ทดสอบนะครับก็คือเทียบไอตัวผ้าจอสีขาว กับจอสีเทา ALR นะครับก็คือประมาณนี้นะครับคือจอสีขาวก็คือเป็นตัวมุกด้านหน้าขาวหลังขาว นะครับก็คือข้อดีของจอขาวก็คือมันให้แสงที่สว่างนะครับสีสันตรงตามต้นฉบับนะครับแล้วก็เรื่องมุมมองก็คือ มันจะอยู่ที่ประมาณสัก180องศาคือเราสามารถดูด้านข้างได้นะครับโดยที่ความสว่างไม่ลดนะครับแต่ว่าข้อจำกัดของจอขาวคือถ้าหน้างานที่มีแสงรบกวนประมาณนี้นะครับก็คือภาพมันจะซีดจางประมาณนี้เลยส่วนตรงกลางนะครับตัวนี้จะเป็นตัวผ้า ALR เป็นหน้าเทาหลังเทา หลักการของ ALR ก็คือมันจะช่วยตัดแสงรบกวนมันจะทำให้ภาพเนี่ยเข้มขึ้นสีมันจะสดขึ้นประมาณนี้ แต่ข้อจำกัดของจอสีเทาก็คือ1นะครับก็คือความสว่างมันจะลดลง นะฮะสองก็คือเรื่องของมุมมองนะครับมุมมองมันจะแคบนะฮะอยู่ที่ประมาณสัก140องศาอะไรประมาณนี้ถ้าเรามองเกินกว่านี้นะครับประมาณสัก170องศาสังเกตดูคือความสว่างมันจะลดลงไปเยอะ นะฮะก็คือประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็คือผ้าจอทั้งสองแบบก็คือมันดีคนละอย่างนะครับเน้นใช้งานคนละแบบ นะจอที่ขาวนะครับก็จะเหมาะกับงานที่ ฉายที่มืดหรือว่าแสงรบกวนไม่เยอะส่วนตัวสีเทานะครับก็จะเหมาะกับงานที่มีแสงรบกวนนะครับอาจจะเป็นโรงแรมรีสอร์ทร้านอาหารร้านเบียร์อะไรประมาณนี้นะฮะที่ไม่สามารถปิดไฟได้เดี๋ยวผมจะทดสอบแบบปิดไฟนะครับ แบบปิดไฟนะครับสังเกตดูนะฮะคือถ้าเราฉายที่มืดหรือว่าแสงรบกวนไม่เยอะเนี่ย คือไอ้ตัวจอสีขาวนี่คือมันให้ภาพที่สว่างกว่า นะสังเกตดูก็คือประมาณนี้เลยนะครับมุมมองการรับชมนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณสัก180องศาคือประมาณนี้ ถ้าฉายแบบปิดไฟก็คือประมาณนี้นะครับเรื่องสีสันเรื่องความสว่างก็คือจอสีขาวจะได้เปรียบกว่านะครับแต่สังเกตดูนะครับไม่ว่าเราจะปิดไฟนะฮะแต่เรื่อง contrast ก็คือไอ้ตัวผ้าจอ ALR ก็คือมันยังทำได้ดีกว่านะครับสังเกตดูนะครับเรื่อง black level สีดำก็คือมันจะทำได้ดีกว่านะครับ ข้อแตกต่างระหว่างผ้าจอทั้งสองแบบนะครับก็จะประมาณนี้นะครับถ้าให้ฟันธงนะครับว่าผ้าจอตัวไหนดีสุดอันนี้คือ ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับแล้วก็ลักษณะงานมากกว่านะครับก็คืออย่างที่แจ้งนะถ้างานที่มีแสงรบกวนนะครับคือไม่สามารถปิดไฟได้ก็คือตัว ALR น่าจะได้เปรียบกว่านะครับแต่ถ้าเน้นฉายที่มืดหรือว่าแสงรบกวนไม่เยอะผมว่าจอสีขาวน่าจะเหมาะกว่านะครับเพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับความชอบด้วยนะครับแต่โดยส่วนตัวผมนะครับ ไม่ว่าจะเปิดไฟหรือปิดไฟผมจะเลือกเป็น ALR นะครับเพราะว่าผมจะเน้นเรื่อง contrast มากกว่าส่วนในเรื่องความสว่างที่มันลดลงนะครับอันนี้คือผมไม่ห่วงเพราะว่าณปัจจุบันนะครับคือความสว่างของ PROJECTOR สเปคสูงๆเนี่ยคือราคามันไม่ได้แพงเหมือนแต่ก่อนอย่างเครื่องนี้นะครับก็คือความสว่าง 4,800 ลูเมนนะครับราคาก็อยู่ที่หมื่นต้นๆเองนะฮะ
แม่ก็จะตายแน่นอน